สวัสดีช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ ท่านใดอยากจะลองผสมเกสรชวนชมนะครับ ก็สามารถ ทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันช้าๆนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากมีฝักเอาไว้เพาะเมล็ด ก็ลองดูวิธีนี้นะครับ แล้วก็ปรับใช้กันได้ ท่านใดที่รับทราบข้อมูลแล้วก็รับชมคลิปไปด้วยกันนะครับอันดับแรกเลย นะครับ ไม่ว่าเราจะผสมเกสร ดอกเดียวกันใส่ก็ทำได้เช่นกันนะครับ หรือการนำ เกสร ต้นอื่นอย่างนี้ เอามาฝากใส่ เพื่อให้ต้นนี้ถือฝัก ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ท่าน นะครับ ก็คือการผสมไม้หรือการพัฒนาไม้ให้มัน มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วแต่ ความถนัดของพี่ๆนะครับ มาดูกันนะครับ วิธีนี้ เป็นวิธีง่ายๆ เราสามารถทำตามได้เลยนะครับ อันดับแรกเลย เราจะฉีกดอกออกมาก่อน นะครับ เพื่อนๆจะมองเห็นกลวย ด้านในแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำ เป็นไม้นะครับ เล็กๆนะครับ เราก็จะงัดขึ้นไปเลย ตรงนี้มันจะเป็นละอองเกสร ตัวผู้เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ติดอยู่ปลาย นะครับ เราจะเอามาใส่ ดอกนี้ เพื่อให้ชวนชมติดฝักนั่นเอง นะครับ เราสามารถทำตามได้เลยนะ อันดับแรกเลย คลิปนี้ก็จะแนะนำด้วยนะครับ วิธีการหรือการเลือกดอกก็จะมีผลต่อ การถือฝักเช่นกันนะครับ อย่างเช่น ดอกแต่ละดอกมันจะมีกลวย ตรงเนี้ยมันจะมีกลวยที่ใหญ่ที่เล็กต่างกัน เพื่อนๆเลือกกลวยที่ใหญ่นะครับ เวลา อ่ามันผสมติดแล้วนะครับ การถือฝักอะไรเงี้ย มันจะได้อุ้มท้องได้ตั้งท้องได้นะครับ ประมาณนี้ เข้าใจง่ายๆ อธิบายอาจจะ งงๆหน่อยแต่ ประมาณนี้นะครับ เลือกขั้วดอกใหญ่ๆ ครับ แต่บางต้นก็ติดได้ง่าย บางต้นก็ติดยาก แต่เลือกลองเลือกทำดู นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ฉีก ดอกก่อน ฉีกออกมาก่อน นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็จะเห็นกลวยข้างล่าง นี่ เห็นจะมีท่ออยู่ข้างล่าง เห็นไหมเอ่ย นะครับ เราก็จะนำเกสรที่เราเขี่ยออกจากต้นอื่นเมื่อกี้ นะครับ นำเข้าไปในกลวยข้างล่าง ทิ่มลงไปแล้วก็งัดขึ้นเบาๆแล้วก็ปล่อย นะครับ ก็แค่นี้ ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน เพื่อนๆลองสังเกตดูว่า ฝักที่เราดอกที่เราเขี่ยไปเนี่ยมันจะมีตุ่มแดงๆขึ้นมาไหม อันนั้นแสดงว่าติดแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ติด เพื่อนๆก็ต้องเขี่ยดอกใหม่นะครับก็จะมีวิธีการแค่นี้ในการผสมเกสร ชวนชมนะครับ ชื่นชอบคลิปกันฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็จะมีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงชวนชมมาฝากเรื่อยๆอยู่เป็นประจำ สวัสดีครับผม